ก่อนจะจบคลิปนี้ ขอพาทุกคนย้อนดูสรุปภาพรวมของทางหลวงทั้ง สี่ หมวด ที่เราได้เรียนรู้มาตลอดซีซั่นนี้ครับ หมวดที่ หนึ่ง ภาคเหนือ บางส่วนของภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เลขขึ้นต้นด้วย หนึ่ง เช่น หนึ่ง สิบเอ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ เอ เอ็กซ์ พื้นที่ครอบคลุม เชียงใหม่ ลำปาง อุตรดิตถ์ ไปจนถึงนครสวรรค์ อุทัยธานี และบางส่วนของชัยภูมิ ตัวอย่าง ทางหลวงหนึ่ง พหลโยธิน ทางหลวง หนึ่งศูนย์หนึ่ง ทางหลวง หนึ่งสี่ศูนย์สาม หมวดที่ สอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บางส่วนของภาคเหนือและภาคกลาง เลขขึ้นต้นด้วย สอง เช่น สอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สองศูนย์ เอ เอ็กซ์ ถึง สองสี่ เอ เอ็กซ์ ครอบคลุมจังหวัดอีสาน เช่น ขอนแก่น อุบล นครพนม บางส่วนของเพชรบูรณ์ และสระบุรี ตัวอย่าง ทางหลวงสอง มิตรภาพ ทางหลวง สองสองหกเจ็ด ทางหลวง สองสี่สามสาม หมวดที่ สาม ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก บางส่วนของอีสานและภาคใต้ เลขขึ้นต้นด้วย สาม เช่น สาม สามสิบสี่ สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง สามศูนย์ เอ เอ็กซ์ ถึง สามหก เอ เอ็กซ์ ครอบคลุมกรุงเทพ ปริมณฑล ชลบุรี ระยอง กาญจนบุรี เพชรบุรี และบางส่วนของสระแก้ว ประจวบ ตัวอย่าง ทางหลวงสาม สุขุมวิท ทางหลวง สามสิบห้า พระรามสอง ทางหลวง สามสามศูนย์เก้า หมวดที่ สี่ ภาคใต้ บางส่วนของภาคกลาง และภาคตะวันตก เลขขึ้นต้นด้วย สี่ เช่น สี่ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์ เอ เอ็กซ์ ถึง สี่สาม เอ เอ็กซ์ ครอบคลุมเส้นทางจากเพชรบุรีลงไปถึงนราธิวาส รวมถึงบางส่วนของประจวบ เพชรบุรี และชุมพร ตัวอย่าง ทางหลวงสี่ เพชรเกษม ทางหลวง สี่หนึ่ง เอเชียใต้ ทางหลวง สี่สองศูนย์หนึ่ง สี่สามสองศูนย์